สวัสดีทุกคน สวัสดีวันอาทิตย์ค่ะ ตอนนี้ไอทำแกงส้มเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตอนนี้รอพี่ขุนกลับมาจากฝึกชี่กงนะคะ ไอก็เป็นหวัดนิดนึง ไอกินขนมหวานที่ทำงานนะคะ พอตื่นเช้ามาวันเสาร์อ่ะ ไอก็เริ่มเจ็บคอนิดๆนะคะ ก็ดื่มน้ำอุ่นลงไป แล้วคราวนี้วันเสาร์ไอก็ออกไปเก็บผักตากฝนด้วยนะคะ ทีนี้ตื่นเช้ามาวันนี้ก็ น้ำมูกเริ่มไหลมานิดนึงแล้วทุกคน แต่ว่าไอก็ดื่มชานะคะ ดื่มชาแล้วก็ใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งลงไปนะคะ มันก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นตั้งแต่เช้าตั้งแต่ตอนตื่นมาเลยนะ ก็คิดว่าอาการก็น่าจะดีขึ้นดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวไอจะพาทุกคนออกไปดูดอกซีเรียนค่ะ หลังบ้าน มันบานสะพรั่งแบบสวยมากเลยอะ แบบคือ วันนี้ที่ไอถ่ายคลิปอะคือวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาเนาะ คือเสียดายมากเลยไออยากให้ดอกซีเรียนอะมันบานจนถึงวันเกิดของไออะต้นเดือนมิถุนาเนาะ เพราะว่าต้นเดือนมิถุนาเนี่ยเดี๋ยวคุณปู่คุณย่านะคะ จะมาทานข้าวที่บ้านเนาะไอก็อยากแบบอยากให้มันมีความแบบสะพรั่งของดอกไม้ แต่มันก็คงจะร่วงโรยก่อนที่จะถึงต้นเดือนมิถุนานะทุกคนนะ มันบานทุกช่อแล้วทุกคนจ๋า ทุกช่อจริงๆ อืม สีม่วงสวยมากเลย แล้วมันก็จะอยู่ไม่ถึง วันที่สี่มิถุนายนนะคะ เพราะว่า ไอ้ว่าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ มันก็จะเริ่มเริ่มโรยละ เนี่ยค่ะดู แต่ละช่อนะ เขาจะมีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอม หอมคล้ายๆดอกซ่อนกลิ่นค่ะ เพิ่งจะมีเวลาซักพวก ปลอกผ้าห่มแล้วก็ผ้าปูที่นอนที่ซื้อมานะคะทุกคน เพราะว่าไม่ใช่เพิ่งมีเวลาหรอกคือแต่ละวันหยุดนะไอ้ก็ซักเสื้อผ้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำอะเนาะ ชุดทำงงทำงานแล้วก็ เสื้อผ้าส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ที่นอนปลอกหมอนที่เราแบบ ที่เราใช้อยู่อ่ะ <laughs> ส่วนตัวใหม่ๆเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวรอก่อนก็ได้อะไรเงี้ยรอคิวนะเพราะว่า เครื่องซักผ้าที่บ้านทำงานหนักมากเครื่องซักผ้าก็เพิ่งจะซื้อใหม่เมื่อประมาณนี่แหละราวๆสองเดือนเนี่ยนะคะ ใช้งานหนักจริงๆทุกคนแต่ว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้ถึง น่าจะแปดหรือสิบกิโลนี่แหละเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ที่ที่เราซื้อ มันก็พอพอไหวอยู่ อย่างบางคนที่เขาอยู่อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์ที่แบบ เอ่อเป็นชั้นๆสูงๆอย่างเงี้ยเขาจะมีที่ซักผ้าที่เป็นส่วนส่วนรวมเป็นของส่วนรวมเนี่ยนะคะ ซึ่งเขาก็ต้องไปจองจองเวลานะคะ จองวันจองเวลาว่า <coughs> เขาจะซักยังไงนะคะ เพราะว่าเหมือนกับประมาณว่าคนทั้งอพาร์ตเมนต์น่ะสมมุติว่าในอพาร์ตเมนต์นั้นมีอยู่ทั้งหมดสามสิบ สามสิบครอบครัวใช่ไหมนั่นแหละทุกคน ก็จะต้องมีตารางการจอง <laughs> เห็นเพื่อนร่วมงานเล่าให้ฟังนะแบบเขาเอ่อไม่มีเครื่องซักผ้าในในบ้านใช่ไหมคะเขาก็ต้องไปซักที่เอ่อส่วนกลางของอพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ย เขาเขาจองเวลานะแบบตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นน่ะ คือซักเกือบไม่หมดอะทุกคนมีลูกมีลูกเด็กๆสองคนแล้วก็สามีภรรยาก็ทำงานอย่างเงี้ยแหละคือมันเยอะเนาะผ้าปูที่นอนเอ่อเสื้อผ้านะคะแล้วก็เอ่อผ้าเช็ดตัว ไหนจะเป็นอื่นๆอีกล่ะอื่นๆอีกมากมายนะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมคนที่นี่เวลาเขาใส่เสื้อผ้าน่ะเขาจะพยายามแบบไม่เปลี่ยนทุกวันคืออาจจะใส่เสื้อผ้าซ้ำๆกันชุดเดิมอาจจะใส่ได้แบบสองสามรอบเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างไอ้นี่กางเกงยีนตัวหนึ่งเนี่ยไอใส่ ไอใส่เป็นเดือนเลยนะก่อนจะซักแต่ว่าก็คือไอใส่กางเกงยีนก็ใส่ไปแป๊บๆหนึ่งก็ไปเปลี่ยนเพราะโดยโดยส่วนใหญ่ชีวิตชีวิตของไอก็คือจะเป็นอยู่ที่ทำงานใช่ไหมคะไอก็แบบใส่กางเกงยีนไปแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดยูนิฟอร์มอย่างเงี้ยคือมันก็แล้วแต่นะคะอาจจะมองว่าแบบไออ่าสกปรกไหมจริงๆมันก็ไม่สกปรกนะไอก็คิดว่าไอก็ไม่สกปรกนะอะไรอย่างเงี้ยเออ <laughs> แต่ถ้าอยู่เมืองไทยคงไม่ได้อะเนาะเออ ใส่เป็นเดือนคงไม่ได้เพราะว่าที่เมืองไทยอากาศร้อนไงทุกคนอากาศร้อน เอ่อเหงื่อมันก็จะออกเยอะ มลภาวะมันก็เยอะด้วยที่เมืองไทยนะคะในบรรยากาศอย่างเงี้ยมันจะมีฝุ่นมีอะไรแต่ที่นี่มันแบบมันไม่ค่อยมีฝุ่นไงทุกคน อากาศมันก็จะเย็นๆแห้งๆอย่างเงี้ยเหงื่อเราก็ไม่ค่อยออก จริงๆมันสามารถที่จะปั่นแห้งได้นะคะเพราะเรามีเครื่องปั่นแห้งด้วยแต่ไอไม่อยากปั่นเพราะว่าเสื้อผ้ามันเพราะผ้าพวกนี้มันยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะคะ เราก็ผึ่งอย่างเงี้ยแหละดีแล้วนะคะจะได้ไม่สูญเสียเนื้อผ้าเขานะคะ โอเคไอก็ตากประมาณนี้แหละผึ่งไว้นะคะเดี๋ยว ตอนค่ำๆมันก็แห้งแล้วค่ะ ทุกคนเห็นยอดนั้นไหม ต้นสะเดามันเกิดได้ยังไงอ่ะ โอ้โหแล้วต้นสูงด้วย เราต้องกำจัดมันทุกคนไม่งั้นมันจะ เอ่อรากมันจะรบกวนบ้านนะคะ ต้นมันนะทุกคนน่ะน่ะเห็นไหม นั่นน่ะ นั่นนะคะต้นของมันนะเห็นไหม นี่นี่นี่ ต้นนั้นนะคะ แล้วมันแทรกอยู่ตรงพุ่มไม้นี้เนาะ ซึ่งเราก็ ไม่เห็น อะไรจะเอาลงมายังไงวะ มันต้องตัดอะทุกคน ต้องใช้กรรไกรตัด กรรไกรตัดต้นมันเนาะ โอ้ย เดี๋ยว ยังไงก็เก็บเอายอดไปกินก่อนแล้วกัน เอ้ย ดูความสวยงามของยอดมันนะ เออ ตัดออกทุกคน ผักสะเดานะคะ ไอต้มประมาณสองนาทีสามนาทีนี่แหละ เดี๋ยวไอจะน็อกน้ำเย็นทุกคน ถ้าเราน็อกน้ำเย็นจัดนะคะ มันจะทำให้ความขมของมันน่ะลดลงไปอีกนะคะ เจียวไข่เพิ่มค่ะทุกคน พี่ขุนบอกจะกินแกงส้มด้วยนะคะไอ้ก็เลยแบบกลัวแกจะเผ็ด กลัวแกจะกินไม่ได้ก็เลยเดี๋ยวเจียวไข่หอมเนาะ Är du säker du kommer klara dig med det?
Ja. Det går bra.
Men jag har omelett ifall ifall.
Det är bra.
<laughs>
Bra att ha.
Eller ska vi steka ett kött också lite grann ifall?
Vad är det i grytan mer än äh,
Det är fisk, grönsaker och um, makrill.
grönsaker?
Makrill i, i burk.
Ja, nej, men det ska räcka tycker jag.
Ja. Det mesta det är, um, det är vett, vett, vett.
Vätska.
Vett, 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 vett.
Vett, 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 vett.
Vätska. <laughs> เสร็จแล้วไข่เจียว ไข่เจียวหอม Riset är här, varsågod.
Mm, tack.
Är hon svensk?
Ja, nej, tror inte.
โอเค มาค่ะ ตักเสิร์ฟ วันนี้ไม่ได้ใส่ถั่ว ถั่วฝักยาว วันนี้คือ หัวผักกาด แครอท แล้วก็ ผักกูดอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเสิร์ฟพี่ขุนก่อน พี่ขุนเขาจะเป็นคนไม่ค่อยชอบกินพวกหัวผักกาดนะทุกคน แต่ว่าเขาอยากจะชิมกับเราอะเนาะ มาค่ะทุกคนมาชิมกัน กับข้าววันนี้นะคะ ก็จะมีข้าวสวย ไอมีน้ำพริกกะปินะคะ เคียงนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีแกงส้มค่ะ ไข่เจียวนะพี่ขุนตักไปแล้วนะคะ แล้วก็ผักของไอก็จะเป็นผักสะเดาลวกนะคะ ทุกคน แล้วก็มีกะหล่ำนิดน้อยนะคะ พี่ขุนก็นำหน้าไปก่อนแล้ว อร่อยไหมนั่นน่ะ
Arroy. Arroy. Jag har inte provat den än.
เขาบอกว่าเขายังไม่ได้ชิมแกงส้ม ทุกคนสวัสดีจ้ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้กินข้าวพร้อมกันนะคะ กับข้าวก็ไม่มีอะไรค่ะ พื้นๆอีกแล้ว เหมือนเดิม
Spännande.
อืม
Jag, men jag gillar detta.
แอมไอว่าพี่ขุนนะเคยชิมแกงส้มอยู่ สองสามครั้ง
Mm.
แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแกงเลียง
Mm.
Röra om lite grann kanske.
Det var starkt.
อืม แกบอกว่ามันเผ็ด ก็ไอบอกแล้วว่ามัน มันเผ็ด ไอถึงเจียวไข่ไว้รอเพราะว่า มันมีเนื้อที่เราย่างเมื่อวาน แล้วก็เหลือเนื้อย่างสองชิ้น ชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มีเอ่อฮอทดอกที่ย่างไว้ แต่แกไม่กินไง แกจะกินกับไอแกบอกเงี้ย ไอก็บอกว่า varsågod
Mm.
ไข่เจียวจะหมดแล้วยังไม่ได้เอาเลย
Lite makrill.
เรารีบจิ้มก่อนที่ไข่เจียวจะหมด
Ja, det är gott när man blandar allting. Det är gott att göra det. Men chili vill jag inte äta.
Men du behöver inte ha kniv.
Nej. Det var mest när jag tog omelett. Omelett.
Vill du ha, vill du prova den?
Mm.
Det är från um, här hemma.
Ja.
Men den är lite besk. Du får ta pyttipitt.
Okej.
Varsågod.
Ja. Är detta i samma mat?
Vilket?
Den.
Nej. Centrala.
Mm.
Centrala och södra.
Mm.
Men kanske ursprung, ursprung kanske från, från södra Thailand.
Ja.
วันนี้พริกแกงอ่ะไอตำเองเนาะแกงส้มอ่ะ เอ่อรสชาติมันจะไม่เข้มข้นเท่าวันนั้นที่ไอทำแล้วใช้เอ่อพริกแกงส้มจากภาคใต้เนาะ มันจะมีพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม เกลือแล้วก็กะปิ พอเราโขลกเสร็จปุ๊บไอก็ โขลกเนื้อปลากระป๋องลงไปเพิ่ม นะคะ คนไทยยังเผ็ดเลยฝรั่งจะไม่เผ็ดได้ไง <laughs> แต่ไอเผ็ดเพราะว่าไอกินน้ำพริกกะปินั่นเอง
Det var mycket vegetariskt idag. Jag ska nog ta lite korv också. Från igår.
Jag hade frågat om du ville ha den.
Mm. Jag kan ta den kall.
กินแบบนี้จะได้หายหวัด บิ๊กจะทึกกันเด้
Ja. Just det.
Men den, det var från igår som jag plockade.
Mm. Mm. Och det där är, <clears throat> det är vitkål bara du har köpt.
Vitkålen.
Mm.
Som är, jag hittade i um, kylskåpet.
Ja.
Den sista. Vill ni ha den?
Nej.
Vill du ha mer ris?
Jag ska hämta. Ska jag fylla på.
Och just det. Basilika.
Ja.
กะเพราเป็ด
Jaha.
อืม
Men du tror det där var förstörd, va?
Jag vet inte.
Vi får se.
กะเพราเป็ด ไอสั่งจากร้านไทยคอร์เนอร์แล้วไอกินไม่หมด ก็เลยเอามาอุ่นค่ะ อันนี้ตั้งแต่วันศุกร์นะ ไม่แน่ใจว่ามันจะเสียหรือเปล่า ทุกคนไหนว่าไอจะขออนุญาตปิดคลิปนะคะ เพราะว่า เออ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเวลาทานข้าวบางคนก็จะแบบว่า เออแบบ ดูไปนานๆก็อาจจะเบื่ออะไรเงี้ยนะคะ ทุกคนดูพอหอมปากหอมคอเนาะ กับข้าววันนี้ไอพอใจมากเลยนะ แต่ว่าแกงของไออ่ะ ตอนที่ไอทำไอใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ตอนที่ไอคิดว่าทำไมต้องใส่น้ำเยอะไอคิดว่าพอเดี๋ยวเวลาอุ่นๆไปอ่ะน้ำแกงมันจะเข้มข้นแล้วไอก็จะเพิ่มผักในวันหลังๆ พอไอจะกินน่ะ ทุกคนไอก็เลยคิดว่าเออเอาทำน้ำเยอะไว้ก่อนแล้วคราวนี้พอไอปรุงไปเรื่อยๆน้ำมันก็เยอะขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็มันน้ำมันก็มาจากผักด้วยอ่ะทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่ามีน้ำมันค่อนข้างใสนิดนึงนะคะ แต่ว่ารสชาติคืออร่อยอะค่ะ ไอปรุงไอปรุงให้มันได้อะอืมใช้แบบน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็บีบมะนาวลงไปผสมด้วย แล้วก็นั่นแหละค่ะ เกลือวันนี้จะใช้เกลือเยอะหน่อยเยอะกว่าน้ำปลานะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลปึกด้วยนะคะ
Då får vi se. Det verkar som den är väldigt stark. Mm. Den smakar bra.
Jag tänkte avsluta.
ขอบคุณครับ Tack för maten.
Varsågod. Måste göra så här med ögonen. Tack för maten. ทุกคนไปแล้วค่ะทุกคนขอบคุณที่ติดตามแล้วก็รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้เผ็ดนะ น้ำพริกกะปิอ่ะ Jag har lite kokos och ris, lite grann.
Ja, gärna.
Det ska, เดี๋ยวนะ Din va?
Mm.
Min. Så. มันคือ ข้าวเหนียวถั่วดำ Du vill inte ha mycket, sa du. Jag ska ha lite så till.
Det sa jag inte, men det har du rätt i.
Du brukar säga då. Så tar du lite till då, okej? This mine. I have the bigger one. It's okay. It's enough for me also.
Mm. Gott. Svarta bönor.
Mm.
Jättegott. Det är som mellanmål.
Det är efterrätt.
Mm.
อร่อยใหญ่
Perfekt.
ไม่เชื่อนะเนี่ย
What?
ตอบเอาใจคนทำมากเลย perfect เดี๋ยวไอชิมมั่ง พี่ขุนบอก perfect นี่มันใช่ไหมทุกคน ไอมูนข้าวแบบมูนง่ายๆนะ มันก็เลยแบบ ดูไม่ค่อยน่ากิน อืม อร่อยทุกคนอร่อย หวานมัน เค็มนิดๆอืม
Thank you.
อยู่แล้วครับ อร่อย เอาข้าวเหนียวเพิ่มดีกว่า ไอ้ไว้ใส่ข้าวเหนียวเพิ่ม เนี่ยทุกคน ที่เป็นหวัดก็เพราะว่าไปกินขนมหวานเยอะ วันนี้ก็ทำของหวานอีกแล้ว อืม อร่อย อืม